ต้อนรับสู่ ป้าจำลอง สหายหลายคน อันนี้เราก็จะไปหา น้าต่ายวะคือเห็นน้าต่ายมาไปดูหมูน้าต่ายก่อนเด้อ ทางมันลกจังเลย โอ้กลัวจริงไปไหนวะพอ อืม ศาลา หลังบ้าน ต้นจำปา แก้งจำปาต้นจำปาแก้งจำปา ทางลงไปบ้าน ยายชมควร ไปดูหมูน้าต่ายก่อน ทางขึ้นเขา นี่ภูเหล็กไฟ นี่บ้านแม่น้องชมพู่ นี่บ้านเอ็มพิชนุ ติดกัน นี่บ้านแอม นี่บ้านแอมนะคะนี่บ้านแม่น้องนะ ทาง เขายังดีนะมันมีรั้ว เมื่อก่อนไม่มีรั้ว บักกุติง
ไปแล้วเหรอ
แหม อันนี้เล่าข้าว
เอาเด้อเด้อเอา รถช็อกโกแลต
ไป
ถ้าแม่เอาช็อกโกแลตไปแล้ว
นี่ เลิกเอาเลย
อืมช็อกโกแลต
จกเลย
ก็มีเยอะ
ต้องเอาใหม่
เอาก็นึกว่าจะเยอะ
นี่ มีมีเยอะช็อกโกแลต
นี่เขาก็เอาอันนี้
เริ่มจริงยังไม่ได้กินช็อกโกแลตมันเกิด
ค่อยมีกิน ไม่มีเคยกินช็อกโกแลต
เดี๋ยว
โอ้น่ะสีชมพูมามามา
จิ้มก่อน เจ๋งเลยเลย
ว่าปูลำเพอ
<laughs> จริง
น้องชีวิตเปลี่ยนเลย แล้วไปเกหมูจ้า
เดี๋ยวก็ส่งสอนเด้อ
เอา มันผัดขึ้นเลย
แม่ที่ดำกันพัด
เอาก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เห็นแล้ว
ไปไหน
ไปเบิ่งหมู ปะ
เดี๋ยวเอากินไอติมก่อน
ชื่อที่ใดไอติม
โอ้หมดเลย
ไอติมชื่อที่ไหน
ไม่เนี้ยเหรอเพราะ
ร้านเจวิไง
ไม่เนี้ยหรอ
อ๋อมีไอติมด้วยเหรอ
นี่
มาแต่ไหนน่ะ สองคนเจ้าน่ะ
มาแต่
ฮะ
สวนมาแต่สวน
ได้ยังกินวะ
ลวกผักเอาไหมแบ่งเอาไหม
พักยัง
นี่ดอกผักกระจอง
ไก่จอง
เอ้ย
อืมอันนี้แซ่บแซ่บ
เยอะนะ
ไปไปหาหมูก่อน
เดี๋ยวตอนนี้กูจะคืนหมู
โอ้ย
ถ้าถ้าชุมเจ้าบ่อยู่ค่อยมาขโมยมักฮุงเด้อ
จ้า
บอกไว้ก่อนนะ
ขโมยไปอะไร
มะละกออันนี้คืออะไร
ข้าว
ขโมยไปเผลอ
ข้าว
ซื้อข้าวไง
ข้าวมาจากไหน
ซื้อข้าวกับป้าแอม
ก็ชอบเหรอ
สามร้อย
ก็ชอบนึงนะ
อืม
แพงเนาะ
ไม่แพงหรอก
มันแพง
ไม่แพงหรอกเพราะว่า
เมื่อก่อนค่อยซื้อน้ำยายชมควรนะแม่เจ้านะทองนึง
ปีนี้มันข้าวแพงไงถ้าซื้อตาม
ก็นี่ไงมันแพงไง
ถ้าถ้าซื้อตามจริงนะหมื่นละร้อยเจ็ดสิบนะ
อะไรเนี่ย ฮะ ไม่ต้องมาดมเลย เออ เห็นแม่ยายมานี่เฮายายจังเลยนะเหมือนกับยายนี่เป็นคนหน้าตาอย่างอื่น เหมือนไม่เคยรู้จักกันเลยนะ
โมจิโมจิโมจิมานี่เร็วเร็วเร็ว
มันจะเห็นหุ่งไหมวะตาย
เห็นดู
อาจจะเห็นฮอดแล้วคุณแล้ว
<laughs> นี่ค่ะผู้เรียกภัยค่ะ นะ
เอา
ต้นไม้ยังอยู่นะต้นนั้นน่ะ
อ่า
โมจินี่
ไอ้
เห็นไหม
ค่อยบอกให้เจ้ากรีดยางสามต้นก็บกรีดกูระเบื่อตรงนี้ดิ
ให้มังหำมากินเลย
โอ้ย ยิงข้าน
โตแล้ว
ว้ายมาจ้างว่าแท้
แยกตัวผู้มันออก
ไหนอ่ะ
อืมแยกตัวผู้มันไปนู่น
จ้าเอ ตัวผู้น่ะเอาทำไมต้องละแยกวะ
มันจะข่มขืนตัวเมียละ
อุ้ยมันจะหัวปีท้ายปีนะมั้ง
ใช่
ก็ดีแล้วไงหัวปีท้ายปี
มันเร็วเกินไง ลูกมันยังยังไม่หย่านม
อ๋อ อันนั้นลูกมันไม่กินอาหารบ่ได้กลางกลางคืนน่ะไม่ตอนแรงน่ะ
ตอนไหน
ตอนนี้ล่ะ
กิน
กินแล้วเหรอ คือหรือยัง
ลูกมันกินอาหารแล้วนะ เดี๋ยวก็ผสมให้
กินอะไรนะ
มันกินหัวอาหาร
โอ้โหดู
ผสมลำ
อย่าออกมาเถอะนะโมติจัดการนะ มันไม่จัดการนะทำไมโมติ
ไม่จัดการมันเฝ้า
มันเฝ้าเลยบอก
อืมเขาเห็นหมูน้อยเขาออกตอนนั้นน่ะ
เฝ้าเลย อือหือรู้จักความน่าเลี้ยงเนาะโมจิ เธอดู พอพูดก็บ่ได้หัวชาโมโมจินี่ อะไรวะ
หนูหิวข้าวบอกไป
โมจินี่ไม่ได้เป็นพยานให้เขาบอกโมจิ
ไม่หนูเพิ่งมาอยู่
โอ้โมจิเพิ่งมาอยู่ไม่เหมือนปลาชมเนาะ
หนูเพิ่งมาอยู่
อือหือกู หมูหมูหน้าตายในระวังนะเขาจะจับไปเป็นพยานเบิดอะ
ไม่หรอกมันขังไว้ไง
เดี๋ยวจะพาน้องขึ้นเขาได้บอกโมจิแล้ว
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
<laughs> เออ วิเคราะห์มาโอ้โหอันนี้มันจะถึงทางป่ายางเปล่าวะ
มันขึ้นเขาไม่ได้
ตาย โมจินี่มันจะลอดถึงป่ายางนะยมเปล่าวะ
ไม่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันติดเครือกอย
ติดเครือกอยแน่เพราะว่าอันนั้นน่ะนี่ ดูเชดูขนเขาดิ ระวังเด้อหมูมากะไก่บ้านกกอกค่อยบ่ให้บักดำค่อยไปได้ยันเป็นพยาน
หวายเพิงนี่แล้ว
โอ้ย ค่อยบ่ให้ไปเด้อ อืมหมูมากะไก่บ้านกกอกนี่เขาเก็บหมดให้เรียบนี่ต้องขังแบบนี้กลัวเขาจะไปเป็นพยาน เป็นประ
เดี๋ยวให้มันถึงถึงเดือนก่อน
นี่
ถึงเดือนเดี๋ยวจะแยก
โอ้ กินเถอะวะ
ถึงเดือนแล้วก็แยกออก
เอากินเข้าไป
อืม
ตัวนั้นเด้ชะมันจะได้กินแบบไหนโอ้จะเอาไปให้ทางพูดนะ
อืมเอาไปให้แล้ว ฟังนะ
อืมอืม อืม
จงฝึกให้ลูกมันกินก่อน เดี๋ยวถ้ามันถึงเดือนก็เดือนเดือนกว่าเดือนหนึ่งก็เริ่มแยกแล้ว
อืม
แยกออก
มุดหายยังสู
หัวอาหารไง
อ๋อ รู้ดีเนาะ
มันหอม
ใช่ยายก็ยังกินหอมเดี๋ยวกูจะแปลงร่างเป็นหมูไปกินกับมัน <laughs> เดี๋ยวกูจะแปลงร่างเป็นหมูไปกินกับพวกมึงนะ
มันจะหอมนะหัวอาหารหมูมันจะเป็นเบอร์สอง
อืม ใช่ค่ะหอมอีหลีนี่
นี่ อืมมันหอม
เออหอมตุยตุยเจ้ากระปิดนะไหมมัน
ไม่ไม่ไม่จะให้อีก
กินมันจะออกนะ
จะเอามาใส่นี่ให้มันอีก
ไม่กลัวกินมันออกเลย
ปิดอยู่
มันก็เปิดมันก็เบิดรสชาติได้เฮ้ย
อืมเราจะเอาไปให้
มันจะบ่หอมเด้อ
อืมแล้วก็ผสมให้มัน
พูด
มันจะได้
จับดูที่ตายตัวน้อยๆนะน้อยๆน่ะจับเบิ่งนู้
มันแข็งแรงเทไดใหญ่
มือเจ้าจับได้ไหมรูปๆมันน่ะ คงมันไม่มันไม่ให้จับมั้งเฮ้ย
อืมมันไม่ได้ให้จับง่ายๆเด้อ
โง่
มันหวงตัวเทเด้อ
บ่ เอาลองมึงดู โอ้ยตาย มันดุดมือเนาะ
มัน มันกลัวแล้วยายโน่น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 ไปนะ
ไม่กล้ามากินแล้ววันนี้ แหมพูนพูนเบิ่งเธอยัน ยันเจ้าจับนะเบิ่งดู โอ้ยฮอตบ่มากินบัดนี้
มันเป็นสายพันธุ์หมูป่าเด้
มันนั่นเนาะ
มันไม่ได้ให้จับง่ายๆ
ใช่ อืมยุง ยุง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  โอเคค่ะ
นี่แล้วก็ปิดไว้
โมจินี่รักษาการบ่ ฮะ
โมจินี้รักษาการ
ฮะ มึงจะหลงตัวขึ้นภูเหล็กไฟนะเว้ยนี่ใกล้ๆนี่นี่นี่โมจินี่ นี่ภูเหล็กไฟนี่ใกล้ๆนี่ใกล้บ้านเองเลยนี่ ฮ่าฮ่า
หนูไม่ไปหรอกหนูเหนื่อยหนูไม่ไปหนูเหนื่อย
โมจิมานี่ โมจิมานี่แล้วโมจิก็ขึ้นนี่นี่พาเขาขึ้นภูเหล็กไฟแล้วเนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หนูเหนื่อยหนูไม่ไปหรอก
โอ้ยยังไม่ถึงฮอดตีนภูเลยมันเครือกอยแน่มึง
จริงๆนะเครือกอยมันเยอะ
อืม
มันแซง มันแซง
ไอ้ขาวก็ลงมา
เนี่ยภูเหล็กไฟเนี่ย
ลงมาคือหัวหน้า
โอเคค่ะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ด้วยค่ะ
ยายาเขาปลูกฟักทองด้วยนะ